ซิม I-Mobile สาม จี เอ็กซ์ เร็วขนาดไหนสำหรับโน้ตบุ๊กมาทดสอบกัน ความเร็ว เจ็ดจุดสอง เมกท้าให้ลองเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ซิม I-Mobile สาม จี เอ็กซ์
ครับ สวัสดีครับ ผมธเนศนะครับ ตอนนี้เป็นเป็นในส่วนของตำแหน่ง Event Project ในส่วนของแผนกอ่า I-Mobile Booth นะครับ ประจำสาขาอยู่ที่พัฒนาการครับ ก็สิ่งที่ทำได้ดีนะครับ อย่างแรกก็คือคือในส่วนของพื้นฐาน ห้า ขั้นตอนของเรานั่นเองครับ ก็มีในส่วนของการอ่าใช้เซ็กนะครับ แล้วหลักๆก็คือเน้นในส่วนของการเจอคนเยอะครับ สนุกกับการเจอคนนะครับ อย่างที่บอกครับงานของเราเราจะไม่เน้นในส่วนของการทำยอดนะครับ แต่เราจะสนุกไว้ก่อนครับ แล้วอ่าในส่วนของผลงานมันก็จะตามมาทีหลัง
มีแค่เพียงต้นพร้าวและลิงทับมนที่สนว่องไวแต่ลิงบ้านผมมันดัง
ครั้งที่หนึ่งเราเก็บครั้งที่สองคือให้ครั้งที่สามคือเก็บ เห็นไหมครับ เข้าใจตรงกันนะ
ก็สำหรับเป้าหมายในการทำงานที่นี่ครับ อย่างที่ทุกคนตั้งใจไว้นะครับ ก็คือเป็นในส่วนของผู้จัดการครับ ก็คือเป็นอ่า step ต่อไปในส่วนของการทำงานที่นี่ครับ ผมตั้งเป้าหมายว่าอ่าสิ้นเดือนกุมภาเนี่ยครับยังไงผมจะต้องเป็นในส่วนของ assistant แน่ๆครับ แล้วก็อ่าไม่เกิน เมษาครับ ผมจะต้องเป็นในส่วนของผู้จัดการให้ได้ครับนี่คือเป็นในส่วนของการตั้งเป้าหมายในการทำงานที่นี่ของผมครับ
นั้นเต็มที่กับสิ่งที่คุณได้รับผิดชอบให้สูงสุดผมมั่นใจว่าระดับนี้แล้วเนี่ยโดยเฉพาะสองคนนี้ ทัศนคติถูกต้องตรงถูกทาง
เป็นแค่เพียงเกาะหนึ่งอยู่ไกลพ้นท้องทะเลออกไปแต่มีผู้คน
ส่วนเรื่องเอกสารนะครับผมก็จะให้ความสำคัญในส่วนของการเก็บรายละเอียดในส่วนของทุกขั้นตอนเลยครับอะไรที่เป็นเอกสารที่สามารถหยิบจับได้นะครับผมจะเน้นไว้ก่อนเลยนะครับแล้วในส่วนของข้อคิดในการทำงานที่นี่ครับผมคิดไว้เสมอครับว่าอ่ามันไม่มีอะไรยากเกินความพยายามของเราครับคนอื่นเขาทำได้เราก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็เป็นได้อย่างที่เขาเป็นครับ
สวัสดีครับผมพัทรสมจิตนะครับเป็นผู้จัดการดูแลในส่วนของสาขาพัฒนาการนะครับปัจจุบันดูแลในโปรเจกต์ของ i-Mobile สาม จี Boost นะครับซึ่งหลักๆแนวคิดในการบริหารงานของผมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทุกๆสัปดาห์เนี่ยผมจะมีการเซตเป้าหมายกับทีมทุกๆวันนะครับว่า ในแต่ละสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าของเขาเนี่ยจะมีการเติบโตยังไงบ้างมีการทำเงินหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะมีการ recheck เป้าหมายของทีมในสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาได้เรียนรู้อะไรมาบ้างนะครับแล้วก็จะถามเขาว่าถ้าเราสามารถย้อนกลับไปได้เนี่ยเราจะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรบ้างครับซึ่งถ้าเรารู้ว่าเราจะย้อนแก้ไขอะไรนะครับเราก็จะเอามาพัฒนาเขาในส่วนสัปดาห์ต่อไปเพื่อให้เขาดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็จะเติบโตไปด้วยกันด้วย
คีบลูกทำเป็นอิ่ม body slim แต่มาเที่ยวกับเธอ ไม่เจอสักอย่าง ไม่เคยต้องวัดดวงเลยออกมาซ่ากับเธอ สิ่งกันให้สุด สนุกกันทั้งคืนเลย
หลักๆเนี่ยผมจะปลูกฝังทัศนคติกับลูกทีมเยอะมากๆเลยครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็น product ตัวใหม่เนอะเลยทำให้หลายๆหลายๆครั้งเนี่ยบางคนอาจจะไม่มั่นใจในตัวแบรนด์สักเท่าไหร่นะครับจะต้องมีการโทร rehash โทร rehash ทุกๆวันเพื่อให้เขามีความมั่นใจในตัวแบรนด์แล้วก็สอนให้เขายึดมั่นในทัศนคติเชื่อในกฎการเฉลี่ยเยอะๆครับ หลักๆแล้วเนี่ยในส่วนของ การเติบโตการพัฒนาเนี่ยซึ่งสัปดาห์ที่ซึ่งสิ้นปีนี้นะครับที่ผมมีการเซตเป้าหมายไว้นะครับก็จะมีการมอบโล่ผู้จัดการด้วยครับแล้วก็จะมีรับแหวนด้วยในส่วนนี้นะครับแล้วก็แนวคิดในการบริหารงานของผมเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยผมก็จะบอกเลยว่าผมเป็นผู้จัดการใหม่นะครับก็จะต้องมีการเตรียมตัวล่วงหน้าอย่างดีมากๆซึ่งมีคติในใจของผมว่าถ้าเตรียมตัวล่วงหน้าดีเนี่ยมันจะมีชัยไปกว่าครึ่งครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ครับถ้าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเอาแนวคิดในการบริหารงานอย่างนี้ไปใช้นะครับผมเชื่อว่าสิ้นปีนี้เราจะมีการมอบโล่ผู้จัดการ i-Mobile มากกว่าสองโปรโมชั่นแน่นอนครับขอบคุณครับ
ไม่เจอสักอย่าง ไม่เคยต้องวัดดวงเลยออกมาซ่ากับเธอ สิ่งกันให้สุด สนุกกันทั้งคืนเลย
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะลองใช้บริการของ สามจี ตัวนี้คะ เอ่อ อ่าเพราะอะไรทำไมตัดสินใจลองใช้ตัวนี้ รวดเร็ว รวดเร็วจริงๆก่อนหน้านี้เคยเป็นลูกค้าของ สามจี มาแล้วนะคะแต่ว่าใช้ของ
แล้วค่ะเป็นแล้วค่ะก็เป็นของ i-mobile ค่ะ
อ่า แต่ว่า
แต่ว่าเป็นเป็นอ่า
เป็นระบบเติมเงินแต่นี้
อ่าน้องก็เลยแนะนำว่าเอ่อถ้าใช้เป็นระบบจ่ายมันจะ
ประหยัดกว่าคุ้มกว่าสรุปแล้วเนี่ยที่
ตัดสินใจรับซิมวันนี้เพราะว่าหนึ่งเร็ว ประหยัด ประหยัด อ่า โอเคถ้างั้นก็มีอะไรอยากจะบอก i-mobile ไหมคะ รัก i-mobile
มันอย่างว่าคิดแล้วมันเสลอสากว่าจึงเจอพอยังคำก็ปิดแล้ว ได้ก็แต่